ทะเลอ่าวไทยบ้านหนูยามเย็นสวยงามเสมอ ทะเลสวย หาดขาว คลื่นลมสงบ หนูเลยชอบมาดูพระอาทิตย์ตกยามเย็น เพื่อรอพ่อกลับบ้าน พ่อหนูเป็นชาวประมง อ๋อ หนูลืมแนะนำชื่อหนูไป หนูชื่อโกงกาง ทำไมชื่อโกงกางนั้นหรอ เดี๋ยวหนูเล่าให้ฟังนะคะ
วันนี้นะคะครูจะมอบหมายให้นักเรียนกลุ่มละ3คนนะคะ ไปถ่ายคลิปสั้นเกี่ยวกับเรื่องเล่าอ่าวไทยของบ้านเรา แล้วเรามานำเสนอหน้าชั้นเรียนกันนะคะ
จะไปที่ไหนกันดีล่ะกงกลางการ์ตูน
ไปบ้านโกงกางสิ เราเห็นทางผ่านไปบ้านเธอ มีป่าโกงกางเยอะแยะเลย
ได้สิ ไปทะเลด้วยไหม พ่อเราจะพานักท่องเที่ยวไปดำน้ำดูปะการังด้วย
ไปไปดีเลย นี่น่ะเหรอ ต้นโกงกาง
ใช่นี่ไงต้นโกงกางตะบูนมีประโยชน์มากๆเลยนะ
มีประโยชน์ยังไงหรอ โกงกาง
โกงกางมีประโยชน์มากมายเลย ทั้งต่อระบบนิเวศชายฝั่งและชุมชนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียง โดยทำหน้าที่เป็นแนวป้องกันชายฝั่งจากคลื่นลมและพายุ เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน และเป็นแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลและสัตว์บกต่างๆ ป่าโกงกาง ยังทำหน้าที่เป็นตัวกรองสิ่งปฏิกูลและสารพิษต่างๆ ที่ไหลลงสู่ทะเล ช่วยลดมลภาวะในทะเลและรักษาสภาพแวดล้อมที่ดี
เราไปไหนกันต่อดี
ไปทะเลกันไหม พ่อเราจะพานักท่องเที่ยวไปดำน้ำดูปะการังด้วย
ไป
ไป
สวัสดีค่ะพ่อ
เด็กๆ ไปเที่ยวทะเลกับพ่อกันไหม
ไปค่ะไป
นี่เรียกว่าทะเลอ่าวไทย เราควรที่จะอนุรักษ์ท้องทะเลไทยไว้นะลูก
อนุรักษ์อย่างไรหรือคะพ่อ
ทะเลมีช่วงฤดูวางไข่ของสัตว์น้ำ เราเลยมีกิจกรรมปิดอ่าว ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม เพื่อเป็นการฟื้นฟู และอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำในวัยอ่อน จะช่วยให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้มีโอกาสวางไข่และอนุบาลลูกปลาอย่างปลอดภัย เรายังมีกฎหมายควบคุมเขตทะเลและชายฝั่งในการใช้อุปกรณ์จับสัตว์น้ำ เช่น กำหนดห้ามตาอวนตาทีกว่า 2.5 เซนติเมตรในการจับปลาด้วยนะลูก เพื่อเราจะได้มีแหล่งอาหารทางทะเลตลอดปี อีกทั้งเราควรที่จะสร้างแหล่งอาหารของสัตว์น้ำด้วยนะ วันนี้พวกหนูโชคดีมากเลย ที่ได้เห็นการสร้างบ้านให้ปลา ซึ่งชาวบ้านจะรวมตัวกันทำกิจกรรมสังปลาปีละ1ครั้ง เป็นการอนุรักษ์ระบบนิเวศใต้ท้องทะเล ให้ยั่งยืนต่อไปสู่ลูกหลาน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะหลังจากคาบที่แล้วนะคะเราได้ชมคลิปกันไปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาถอดบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องเล่าอ่าวไทยบ้านเรากันนะคะ กลุ่มไหนก่อนดีคะ
กลุ่มหนูค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กลุ่มกองกลางหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาถอดบทเรียนเรื่องเล่าอ่าวไทยกันค่ะ ทะเลอ่าวไทยเปรียบเสมือนบ้านแหล่งความสุข ความสงบ และความสวยงามทางธรรมชาติ ที่หล่อหลอมจิตใจผู้คนมากมาย รวมถึงป่าโกงกางที่มีความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ ที่หล่อเลี้ยงชีวิตเป็นระบบนิเวศที่สำคัญยิ่ง เปรียบเสมือนปอดของทะเล เป็นปราการด่านแรกที่ปกป้องชายฝั่ง หนูก็จะดูแลทะเลให้เหมือนกับโกงกางหนึ่งต้นที่รักษาผืนทะเลนี้ไว้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ